ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เขารวมตัวกันผลิตของขาย ถนัดอย่างไร ก็เอามา ผลิตขึ้น เป็นผลิตภัณฑ์ มีสารพัดทั้งของกินของใช้ ผู้ที่ชำนาญทางด้านว่านหางจระเข้ ก็เอามา ทำตั้งแต่เป็นคล้ายๆวุ้นหวานวุ้นกรอบ รวมไปจนกระทั่งถึงทำเป็น แชมพูสระผม ซึ่งเข้ากับมะกรูดด้วย เป็น มะกรูดนั่นน่ะ คนโบราณเขาเอาไปเผาไฟ แล้วก็เอามาสระผม เป็นครีมนวดผมที่ดีมาก ผมเคยมี น้ำยาใส่ผม ที่มีมะกรูดปนอยู่ทำจากฝรั่งเศส เคยซื้อได้ที่เมืองลาว แต่ บัดนี้ไม่มีแล้วครับ มีแต่ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเนี่ยเขาทำแล้วไอ้ตะกอนที่ตกออกมานี่เขาทำเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำก็ได้ นี่ครับ มันทำให้ ได้ประโยชน์หลายต่อหลายอย่าง พวกปลาร้า ต่างๆปลาหม่ำปลาร้าปลาเนื้ออ่อน ก็มีมาก ผมก็ซื้อเอามาเพราะว่าเป็นคนชอบปลาร้า <coughs> โดยเฉพาะปลาหม่ำจากสองพี่น้องนี้ หารับประทานลำบาก มีแหล่งจำหน่ายอยู่แหล่งเดียวคือที่ร้านนายสมิง ที่ซอย มิตรขาม สามเสน นั่นก็ จำหน่ายปลาร้าจากทางบ้านยวนที่สองพี่น้อง มีของกินของอะไรมากมายหลายต่อหลายอย่างรวมทั้งไข่เค็มซึ่งเค็มไม่จัด นะเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไต เข้าไปในนั้นแล้วเพลินครับ แล้วก็นึกชมเชยแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรที่ ช่างสรรอะไรต่ออะไรมาจำหน่าย แล้วก็ร้านนี้ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีจำหน่ายที่อตก.นะครับ ไม่ใช่ว่า พอหมดงานนี้แล้วจะหาซื้อไม่ได้เขาจะไปรวมจำหน่ายอยู่ที่ร้านกลุ่มเกษตรกรแม่บ้านที่อตก.ถ้าท่านติดอกติดใจผลิตภัณฑ์ ก็ตามไปซื้อได้ที่ตลาดอตก.ผมยังไม่ได้ไป ดูว่าขายอยู่ตรงไหน ก็เพียงแต่บอกรวมๆกันไป เข้าใจว่าท่านที่ไปมาแล้วก็คงจะรู้ว่าตำแหน่งแหล่งที่ที่เขาไปขายผลิตภัณฑ์ ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ วันหลังผมจะลองโผล่ไปแล้วก็จะมาเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านผู้ฟังครับ ขอแจ้งมาอย่างนักรักบี้เก๋ากึกทุกท่าน สมาคมรักบี้ ขอเชิญนักรักบี้เก๋ากึก ทุกท่าน มาร่วมพบปะสังสรรค์และรับประทานอาหารเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ ฉลองชัยชนะ ในวันพฤหัสบดี ที่ 11 มกราคม คือในวันพรุ่งนี้ เวลา 18 นาฬิกา ที่หอประชุมกองทัพบก คุณประสาน คุณดิลก อดีตนักรักบี้เก๋ากึกของธรรมศาสตร์แจ้งมา นักรักบี้เก๋ากึกนั้นมีอายุตั้งแต่ เข้าใจว่า50ปีขึ้นไปนะครับ50ปีขึ้นไปจนกระทั่งถึง60ปีและ70ปี เก๋ากึกจริงๆนั่นเลข7แล้วทั้งนั้นเลยทีเดียว อย่างคุณประสานคุณดิลกนี่ก็7กว่าๆที่ ล่วงลับไปแล้วไปรวม ทีมฟอร์มทีมกันอยู่ที่อีกภพหนึ่งก็อีกมากมาย ได้แต่ตัวกลั่นๆทั้งนั้นอย่างเวชจัญญาเพศ นั่นก็ไปรวมอยู่แล้ว เวทนั้นเล่นเป็นเข้าใจว่าเป็นฟลายฮาฟ แล้ว มีที่อยู่ตั้งเยอะแยะอย่างคุณองอาจนาครทัพ สครัมฮาฟของเราก็ยังอยู่นะฮะ นั่นก็เป็นดาราในรุ่นนั้นเลยทีเดียว คุณอรุณแสนโกสิก ไม่อยู่แล้ว คุณอรุณส่วนใหญ่มักจะเล่นเป็น ฟูลแบ็ก ไม่อยู่ รุ่นเก๋ากึกนี่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเอาอายุแค่ไหน ถ้าจะให้ผมกะเกณฑ์ก็คงจะเป็นผู้ที่เล่นตอนสงครามโลกครั้งที่สอง สงบลงใหม่ๆเมื่อปี 2489 บ้านเมืองสงบงบเงียบ การกีฬาก็ฟื้นฟู ส่วนใหญ่ จะเล่นกัน ในระดับอุดมศึกษา หน้าเก่านั้นก็คือจุฬากับธรรมศาสตร์ แล้วก็ต่อมา จุฬาธรรมศาสตร์นักเรียนในเรือนักเรียนในร้อย นี่แหละนะครับ รักบี้ที่เล่นกันในตอนนั้น แล้วก็มีเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2486 พอหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีทีมรักบี้ของ นิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ลงสนาม จำได้ว่าโดนต้อนตือซะ60 จุดได้ ในตอนนั้นธรรมศาสตร์ต้อนอยู่60 จุดได้ เพราะว่ายังไม่ชำนิชำนาญ ในระดับธรรมดามัธยมศึกษา ก็มีโรงเรียนวชิราวุธเป็น ผู้ที่เล่นรักบี้มาตั้งแต่นมนาน เมื่อมาอยู่ที่ธรรมศาสตร์หรือไปอยู่ที่ อุดมศึกษานักเรียนในร้อยนักเรียนในเรือ ก็เอาความ เก่งกาจที่ตัวเองได้สั่งสมเอาไว้มาเล่นในตอนนั้น โรงเรียนเทพศิรินทร์ก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่ง ที่สอนรักบี้เล่นรักบี้กันตั้งแต่เมื่อสมัย เรียนมัธยมอยู่ ผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนเทพศิรินทร์ แล้วก็มาเล่นรักบี้ในมหาวิทยาลัยนั้น ก็คือคุณมรุตบุญนาค อย่าไปดูถูกคุณปู่ท่านนะครับ ที่ไปเรียกคุณปู่นั่นน่ะ ท่านเป็นนักกีฬารักบี้ ที่เป็นดาราคนหนึ่งเลย นั่นก็ เป็นนักรักบี้เก๋ากึกคนหนึ่ง แต่ในตอนนี้ท่านอาจจะมีเวลา ไป ร่วมสังสรรค์กับนักรักบี้เก๋ากึกกันบ้าง แม้กระทั่งท่าน อดีตผบ.ทบ.พลเอกวิมลวงศ์วานิช นั่นก็นักรักบี้ พลอากาศเอกเกษตรโรจนนินนั่นก็นักรักบี้ ดารา ของรักบี้เก๋ากึกเนี่ย ทางโรงเรียนนายร้อยก็มีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บรรจบบุญนาค มีพลอากาศเอกจันยา นะ ทางทหารเรือนั้น ก็มีหนุ่มหล่อลงไปทีไรสาวกรีดก็คือ นาวาเอกขจิตบัวจิตติ แต่ก่อนนี้ นักรักบี้ทหารเรือนี่ มีชื่อที่จำง่าย มีอยู่ท่านหนึ่งชื่อว่าหยวกนามสกุลยาดี เดี๋ยวนี้ยังอยู่หรือเปล่า แล้วก็มีประเทือง เทืองจันทราภา โอ้ หลายคนครับ ที่ตายไปแล้วก็มาก ที่ยังอยู่ก็มาก ที่ยังแข็งแรงหนุ่มแน่น 3,000 ตึงก็มีอยู่ ยังไงยังไง เวลาที่เราจะพบปะกันเนี่ย มันน้อยลงแล้วครับเหลือกันอีกคนละไม่กี่ปี ถ้าเราถือว่า พออายุเกิน72แล้วเนี่ยนับถอยหลังได้ ก็เหลือเวลาน้อยเต็มทีแล้วนะครับ วันพฤหัส คือวันพรุ่งนี้ ยังไงยังไง ก็ไปร่วมพบปะกันสักหน่อย ที่หอประชุมกองทัพบกเวลา 18 นาฬิกานะครับสำหรับนักรักบี้เก๋ากึก จะได้ไปพูดถึง เรื่องเก่าในอดีตตามประสา คนที่อายุมาก ที่ต้องชอบของขม ชมสาวๆเล่าความหลังหนังตาเหี่ยว ก็ ไปเจอกันรับรอง มีเรื่องคุยกันไม่รู้จบ อย่างแน่นอนอีกคนหนึ่ง ที่จะต้องพูดถึงก็คือ พลเอกประวัติวงศ์ หุตเสวี เดี๋ยวนี้ท่านเป็นนายกสมาคมนักเรียนเก่ามัธยมหอวัง แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือตัดให้สั้นๆว่า สมาคมนักเรียนเก่าหอวัง เข้าใจว่าท่านคงจะไป ร่วมงานสังสรรค์นี้อย่างแน่นอน สำหรับผมนั้น พฤหัสที่11มันมีงานอยู่นะครับ คงจะไป ร่วม สังสรรค์ไม่ได้ เพราะว่า ทางการบินไทย เขาจะเปิดตัวแคมเปญ ภาพยนตร์โฆษณาโทรทัศน์ชุดใหม่ ที่ห้อง Regent Ballroom โรงแรม Regent ตั้งเวลา 18:30 ถึง 20:30 เป็นเวลาเดียวกัน กับที่ทาง รักบี้เก๋ากึก เขาจัดสังสรรค์ด้วยนะครับ ก็ เรียน คุณประสานคุณอดีลกบอกว่า พวกเก่าๆพวกเราเก่าๆนั่นน่ะสมัยนั้น มีใครบ้างที่ยังแข็งแรงอยู่ ก็ยังไงยังไงส่งข่าวให้รู้ด้วยเพราะมีอยู่หลายต่อหลายคน ที่ติดต่อกันไม่ได้ บางคนนี่ถึงแก่กรรมไปแล้วก็เพิ่งจะมารู้ในตอนหลัง ก็เป็นเรื่องของนักรักบี้เก๋ากึกที่จะไปสังสรรค์พูดถึงเรื่องการแข่งขันในสมัยเก่าๆกัน เรื่องเหล่านี้พอเวลาได้พบปะคุยกัน ในบรรดาคนร่วมสมัยกันเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดความ กระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันตาเห็นเลยทีเดียว ท่านที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ในปัจจุบันนี้ ก็คงจะนึกไม่ถึงว่า พวกผู้เฒ่าทั้งหลายแหล่เข้ามาพบปะกันเนี่ยมันจะสนุกสนานอะไร พอถึงเวลากินเหล้าก็กินไม่ได้แล้วหมอห้ามอะไรต่างๆนานา คุยกันถึงเรื่องสังขาร เอาไว้ให้ท่านมีอายุมากกว่านี้สักหน่อย ท่านจะเข้าใจ ว่าคนเราเนี่ย พอเวลา แก่ตัวลงเนี่ย เมื่อได้มีโอกาสพูดถึงความหลังครั้งยังสดใส เมื่อตัวเองยังแข็งแรงหนุ่มแน่นอยู่นั้น มันเหมือนกับยาอายุวัฒนะนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นหนุ่มอย่างเดิมได้ แต่เหตุการณ์ที่เราได้ประสบมาสัมผัสมาด้วยตัวเองเนี่ย ยัง สดใสอยู่ในความทรงจำอยู่ตลอด เมื่อมีโอกาสได้มาพูดกัน ในบรรดาคนที่ร่วมสมัย ก็จะทำให้ บรรยากาศ ครั้งกระโนน กลับมาแจ่มชัด ในความคิด เหมือนยาอายุวัฒนะครับ อย่าไปดูถูกเลยครับ ว่าเอ้ยงานนี้ไม่หนุกหรอก คนแก่พบกันไม่หนุกที่จริงสนุกนะครับสนุกจริงๆเรื่องอะไรต่ออะไรนี่ งัดเอามาเล่ากันนี่ฮากัน หลายตลบเลยจะบอกให้ เมื่อวานนี้ ผมไม่ได้เล่าถึงเรื่อง หรือเล่าครับ ตอนที่ไปอิสราเอล ไปงานมหกรรมส่งเสริมการเกษตร ที่หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั้น ทำให้คิดถึง อิสราเอลที่ได้ไปเห็นมา เราก็รู้กันอยู่แล้ว ว่าชาวยิวเนี่ย มีเทคโนโลยี ที่เก่งกาจ สามารถพลิกฟื้นแผ่นดิน ที่ไม่อุดมสมบูรณ์จนกระทั่งปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ สามารถทำทะเลทรายที่แห้งแล้ง ให้กลายเป็นพื้นที่เขียวชอุ่มได้ที่ตรงนั้น เขาไม่มีดินดีมีแต่ทราย เขาก็ไปเอาดินจากที่อื่นมา ใส่ลงไปครับ แล้วก็ปลูก พืชมีการให้น้ำให้ปุ๋ย อย่างครบถ้วนกระบวนความ ทะเลทรายนั้นมันแห้งแล้งเขาก็ขุด เจาะลงไป จนถึงใต้บาดาล เอาน้ำบาดาล ขึ้นมาใช้ เอาถ้าน้ำกร่อยเขาก็มี เครื่องที่สำหรับ ทำให้คือทำ บำบัดน้ำจนกระทั่ง ใช้ปลูกพืชได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังคิดค้นผสม พืชที่ ขึ้นได้ในน้ำกร่อยน้ำเค็ม เรียกว่าเห็นแล้วรู้สึกว่า เขา เอาชนะธรรมชาติได้ ก็คงจะเป็นชาติเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะว่า ชาวยิวเนี่ย เป็น ชาติที่อาภัพ ก็อาจจะกล่าวได้ แต่ตามธรรมดาคนที่อาภัพเนี่ยนะมักจะมีอะไรดีๆอยู่ในตัว พอได้ไปเห็นเข้าแล้ว แล้วก็มาเห็นงาน มหกรรมส่งเสริมการเกษตรของเรา ก็มีเทคโนโลยีที่เหมือนกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะการให้น้ำ กับพืช ก็ใช้ ระบบ จากทางอิสราเอลเหมือนกัน ไปที่นั่นเราได้ไปพบ กับสิ่งซึ่งเป็นความหลัง ในการต่อสู้ เพื่อ ตั้งประเทศ ขึ้นมา เขาจะจำลองสถานที่เอาไว้ ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า พวกคนรุ่นแรกที่เข้ามา อยู่ในอิสราเอลนั้นต้องต่อสู้แค่ไหน เขาต่อสู้มาตั้งแต่เริ่มตั้งประเทศ ที่เรียกว่า War of Independence ปี 2491 ในตอนนั้นนะครับ พื้นที่ของอิสราเอลเนี่ยอยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แวดล้อมด้วยผู้ซึ่งไม่เป็นมิตร คืออาหรับทั้งหมด อียิปต์อยู่อีกทางหนึ่งจอร์แดนอยู่ทางหนึ่ง ซีเรียอยู่อีกทางหนึ่ง ทั้งหมดนั้นมี รีพลสกลไกรมหาศาล ยิ่งไปกว่านั้น การต่อสู้เพื่อจะ อยู่รอดก็ยังมี ผู้ที่ไม่เป็นมิตร เพิ่มขึ้นคืออังกฤษอีก สงครามที่เขาเรียกว่า War of Independence ปี 2491 นั่นนะ เหมือนกับสงคราม เก้าทัพ ของประเทศเรา คือจำนวนของข้าศึกนั้น มีมหาศาลมากมายหลายเท่า แต่ด้วยความ มุมานะ ก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้และมีชัยชนะในสงครามนั้น เช่นเดียวกัน สงครามเก้าทัพนั้นเราก็รู้อยู่แล้ว ว่าเมื่อตอนสมัย ตั้งกรุงใหม่ๆ <coughs> พม่าก็ยกเข้ามาตี <coughs> แต่เราก็สามารถเอาชนะได้ War of Independence ปี 2491 ก็เช่นเดียวกันครับ เขาต่อสู้ กับ ข้าศึกเนี่ย ที่มีจำนวนมหาศาล มีจุดซึ่งนองเลือดที่สุด เป็นจุดที่ต้าน ทหารอียิปต์อยู่ที่กิบบุตส์ที่เรียกว่ายัด โมเดชัย ยัดโมเดชัยนั้น เดี๋ยวนี้เป็นกิบบุตส์ที่มี โรงงานผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้ง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งหลายต่อหลายอย่าง แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆเกี่ยวกับผึ้ง มีของจำหน่ายมากมายเลยทีเดียว ทางด้านติดกันของ โรงงานผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งเนี่ยนะครับ ก็เป็นสนามรบเมื่อสมัยปี 2491 เขาทำจำลองไว้ ทำเป็นหุ่นทหารอียิปต์ที่บุกเข้ามาจาก เชิงเนิน ส่วนทาง อิสราเอลนั้นทางยิวนั้น อยู่บนเนิน ขุด สนามเพลาะ ต่อสู้กับทหารอียิปต์อยู่ ปรากฏว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ ปะทะทหารอียิปต์จำนวนมหาศาลเอาไว้ได้ เพราะว่าถ้าแพ้ตรงนี้ จะต้องถูกตีตกทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งอยู่ไม่ห่างนัก อย่างแน่นอน และจะไม่ได้มีชาติอิสราเอลประเทศอิสราเอลเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถึงเรียกว่า War of Independence เขาจำลองไว้ อย่าง เห็นจริงเห็นจังเลยทีเดียวครับ รถ แท้งของอียิปต์ที่โดน ทางฝ่าย ยิว ระเบิดนั้น ก็ยังจอดอยู่ คล้ายๆเป็น Open War Museum ให้เราได้ดู เมื่อไปเห็นแล้ว ก็จะได้นึกถึงว่า กว่าที่เขาจะเป็นชาติในทุกวันนี้เขาจะต้อง ต่อสู้มาแค่ไหน ผู้ที่ เชิญผมไป อียิปต์ คืออูซี่ซึ่งเคยเป็นผู้บังคับการด้าน ซีเรียเนี่ยนะครับด้านโกลันไฮท์เนี่ย เขาออกรบตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่อายุ15จนเดี๋ยวนี้อายุ63แล้ว นะฮะ ก็กลายเป็นพ่อค้า เขาก็บรรยายได้ทุกตอนเลยเพราะว่าในตอนนั้นเขาร่วมรบเพื่อความอยู่รอดอยู่ด้วย ไปดูแล้วรู้สึก เห็นว่า ทำไมเขาถึงแกร่ง สามารถสู้กับกำลังทั้งหลายแหล่ที่มีจำนวนมากมายกว่ามหาศาลได้ ก็เพราะความมุ่งมั่น และรวมจิตใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันเท่านั้นเองแหละนะครับ ไปที่อิสราเอลเนี่ยมีจุดที่ทำให้เราเกิด ความรักบ้านเมืองของเรา มากขึ้น ไม่ได้ไปเสียเปล่าเลย ไม่ใช่แต่เอาแต่ความบันเทิงอย่างเดียว แต่จะได้ ข้อคิดอะไรหลายต่อหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองของเรา อย่างแน่นอน ถ้าท่านมีโอกาสควรหาโอกาสไปเที่ยวนะครับ นี่ผมก็เล่าให้ฟังแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆปลีกย่อย แล้วก็จะนำเอามาเสนอในรายการครอบจักรวาล ต่อไปครับ สวัสดีครับ